เมื่อพ่อค้าเพชรชาวอเมริกันเดินทางไปยัง Siberia เพื่อขายเพชรสีน้ำเงินแต่มีปัญหาบางอย่างทำให้มีความสัมพันธ์กับคัตยาเจ้าของร้านกาแฟและเขาต้องเผชิญกับมาเฟียและอิทธิพลมืดส่งผลให้เขาอยู่ในภาวะอันตรายก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับพวกเรา PUG Studio และในวันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Siberia เป็นหนังปี 2018 ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับเรื่องราวเริ่มขึ้นที่บ้านของลูคัสพ่อค้าเพชรคนหนึ่งที่มีการนัดซื้อขายเพชรกับชาวรัสเซียเขาจึงเดินทางมายังสนามบินเพื่อไปรัสเซียในตอนนั้นเขาได้เปิดดูข้อความภาพและเสียงของพี่โยธาที่เป็นทั้งเพื่อนและหุ้นส่วนให้ไปเจอกันที่โรงแรมในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อลูคัสมาถึงโรงแรมพนักงานก็บอกกับลูคัสว่าพี่โยธาออกไปจากโรงแรมแล้วหลังจากมีคนมาถามหาเขาพอเขารู้เรื่องว่ามีคนมาตามหาก็เกิดความกังวลและสั่งให้ลูคัสไปหาที่เกสต์เฮาส์แต่ลูคัสมีเวลาไม่มากนักเพราะต้องนัดเจอกับบอริสหัวหน้ามาเฟียรัสเซียลูคัสจึงขอเข้าไปในห้องของพี่โยธาเมื่อลูคัสเข้ามาในห้องของพี่โยธาแล้วเขาเนี่ยก็ค้นหาว่าพี่โยธาซ่อนเพชรไว้ที่ไหนแต่ลูคัสเนี่ยหายังไงเขาก็หาไม่เจอนะครับซึ่งพอได้เวลาบอริสก็มาถึงโรงแรมพร้อมพาเวลลูกน้องคนสนิทกับบอดี้การ์ดพอบอริสรู้ว่าไม่ได้ดูเพชรก็เกิดอาการไม่พอใจและบอกว่ากว่าจะหาเงิน50ล้านเพื่อมาซื้อเพชรของลูคัสมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพาเวลพูดภาษารัสเซียกับบอริสถึงคนสวีเดนที่น่าจะบอกให้กับลูคัสรู้เรื่องบ้างและพอดีลูคัสฟังภาษารัสเซียออกซึ่งนั่นก็ทำให้บอริสหัวเราะชอบใจบอริสจึงบอกว่าแก๊งแอฟริกาใต้ที่มีชื่อว่าวินเซนต์กับพวกมาถึงแล้วหวังว่าพวกนี้คงไม่เกี่ยวข้องจนทำให้เกิดเป็นความโชคร้ายของลูคัสซึ่งลูคัสก็รีบต่อรองขอเวลาอีก2วันแล้วเขาจะเอาของจริงให้ดูทั้งหมดซึ่งสุดท้ายแล้วบอริสก็ยอมตกลงต่อมาลูคัสจึงฝากข้อความให้พี่โยธาอีก2ชั่วโมงจะไปเมียนี่และพี่โยธาควรจะไปเจอกับเขาให้โทรกลับด้วยแล้วลูคัสก็นั่งเครื่องบินมาถึงเมียนี่ตอนค่ำเขานั่งรถออกไปจากสนามบินตรงไปที่เกสต์เฮาส์พอลูคัสมาถึงก็มีสายเข้ามาพนักงานต้อนรับบอกว่าน่าจะเป็นสายของลูคัสจากนั้นลูคัสก็ยอมรับสายซึ่งมันก็เป็นสายของวินเซนต์แก๊งแอฟริกาใต้ที่ลูคัสรู้จักดีวินเซนต์บอกว่าลูคัสต้องเลือกคบคนให้ถูกคนเพราะเพื่อนที่คบอยู่มันขี้โกงซึ่งหมายถึงพี่โยธาวินเซนต์ขอให้ลูคัสขายเพชรสีฟ้าให้กับเขาโดยเสนอราคาให้มากกว่าบอริสถึง2เท่าลูคัสนั้นก็บ่ายเบี่ยงอ้างว่าวินเซนต์ไม่รู้ข้อเสนอของบอริสว่ามีอะไรบ้างด้านวินเซนต์ก็บอกถ้าไม่รู้จะโทรมาทำไมและยังไม่ต้องการคำตอบข้อตกลงตอนนี้แต่ไม่อยากให้ลูคัสปฏิเสธด้านลูคัสจึงวางสายไปต่อมาลูคัสได้มานั่งดื่มเหล้าที่ร้านของสาวโสดรัสเซียที่มีชื่อว่าคัตยาเขาโทรหาพี่โยธาแต่แล้วก็ยังไม่รับสายซึ่งที่ร้านในตอนนี้มีผู้ชายที่มีชื่อว่าอีวานซึ่งเขาก็เป็นพี่ชายของคัตยาและมีลูกค้าผู้ชายอีก2คนคือเยเฟมกับเพื่อนนั่งดื่มเหล้ากันคัตยานั้นก็พูดภาษารัสเซียบอกให้อีวานกลับบ้านได้แล้วเธอจะปิดร้านแล้วสักพักคัตยาก็เข้ามาถามลูคัสว่าจะเอาอะไรอีกไหม ลูคัสก็บอกว่าไม่เอาแล้ว เยเฟมกับเพื่อนก็พูดจาภาษารัสเซียทำนองนินทาลูคัสทำให้ลูคัสทนไม่ไหวและออกปากไล่ทั้งสองคนเป็นภาษารัสเซียแล้วเยเฟมกับเพื่อนก็ออกจากร้านไปพอทั้งสองออกไปแล้วคัตย่าเนี่ยก็เข้ามาต่อว่าลูคัสที่ไล่สองคนออกไปเพราะยังไม่ได้จ่ายเงินลูคัสจึงจ่ายเงินให้แล้วออกจากร้านแต่ทว่าตอนนั้นก็ถูกเยเฟมกับเพื่อนที่ดักอยู่หน้าร้านเล่นงานลูคัสพยายามต่อสู้แต่เขาก็พลาดท่าสู้ไม่ได้แล้วก็ถูกทั้งสองคนทำร้ายจนนอนสลบอยู่ที่พื้นเมื่อคัตย่าปิดร้านออกมาขึ้นรถและกำลังจะกลับบ้านเธอนั้นก็เห็นลูคัสนอนอยู่ซึ่งเธอก็พยายามปลุกแต่ลูคัสก็ลุกไม่ไหวเธอจึงอาสาพาลูคัสกลับไปนอนที่บ้านของเธอด้วยตัดมาที่รุ่งเช้าลูคัสตื่นขึ้นมาจากโซฟาที่เขานอนอยู่เขาเลยตอบแทนคัตย่าที่ช่วยเหลือเขาโดยการทำอาหารเช้าให้เมื่อคัตย่าอาบน้ำแต่งตัวออกมาคัตย่าก็ถามลูคัสว่าทำอะไรลูคัสก็บอกว่าทำอาหารเช้าให้กินเพื่อเป็นการขอบคุณโดยทั้งคู่นั้นก็นั่งกินอาหารเช้ากันและก็พอดีมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นคัตย่าเลยเดินไปที่ประตูเมื่อคัตย่าเปิดประตูออกมาอีวานก็ถืออาหารมาให้คัตย่าทั้งสองพูดภาษารัสเซียกันด้านอีวานขอให้นึกถึงแอนตันผู้ชายชาวรัสเซียที่ชอบคัตย่าอยู่ซึ่งแอนตันเป็นคนดีด้านคัตย่าเนี่ยก็รีบตัดบทจากอีวานแล้วก็ปิดประตูหนีไปจากนั้นคัตย่าก็เอาอาหารที่เมียของอีวานเอามาให้ลูคัสลองกินลูคัสกินแล้วก็บอกว่าอร่อยลูคัสบอกต่อว่าเขาต้องไปหาคนคนหนึ่งก่อนเพราะมันเป็นเรื่องด่วนมากคัตย่าเนี่ยก็ถามว่าจะต้องไปหาพี่โยธาใช่ไหมลูคัสก็บอกว่าเขาต้องไปหาน้องชายของพิโทยาที่มีชื่อว่าอังเดรคัตยาให้เหตุผลที่เธอขอให้ลูคัสนอนกับเธอเพราะอีวานและคนอื่นคิดว่าเธอนอนกับลูคัสแล้วก็เลยขอนอนเสียเลยแล้วถามอีกว่าอังเดทำงานที่ไหนพอลูคัสบอกและเธอรู้ว่าเขาทำงานอยู่ที่เหมืองเธอก็อาสาพาไปต่อมาคัตยาก็ขับรถพาลูคัสมาที่เหมืองลูคัสได้เจอกับอังเดหลังเลิกงานอังเดบอกว่าพิโยธามาหาเขาเมื่อวานแล้วรีบกลับไปเพราะมีลูกน้องของคนเลวที่ค้าแป้งมาตามหาพวกนี้เป็นอดีตหน่วยรบพิเศษลูคัสก็ถามต่อว่ามาตามหาพิโยธาทำไมอังเดบอกว่าเพราะพิโยธาขายเพชรสีฟ้าให้พวกมันแต่ไม่ใช่ของลูคัสที่ขายไปมันเป็นเพชรปลอมพอพิโยธาอยากได้เงิน2เท่าแล้วอังเดก็ให้เบอร์โทรใหม่แก่ลูคัสไปคัตยาพูดว่าเธอไม่อยากรู้เรื่องหรอกว่ามีอะไรแต่ถ้าลูคัสเป็นสายลับคัตยาก็ไม่โอเคลูคัสจึงบอกว่าเขาไม่ได้เป็นสายลับต่อมาลูคัสกลับมาที่เกสต์เฮาส์เขานึกถึงคัตยาที่ขอนอนกับเขาและก็พาให้คิดถึงแกบบี้เมียของเขาตอนก่อนที่จะมารัสเซียแกบบี้บอกให้ลูคัสทำดีกับชาวรัสเซียไว้และลูคัสก็รับปากในทำนองที่ไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นแต่พอมาเจอคัตยาลูคัสก็อดไม่ได้ซึ่งเขาก็มาที่ร้านของคัตยาจนได้ในตอนนั้นอีวานและแม็กซิมน้องของอีวานก็ได้เข้ามาพูดคุยกับลูคัสซึ่งทั้งสองก็ไม่อยากให้ลูคัสยุ่งกับคัตยาน้องสาวของเขาและคืนที่แอนตันจะไปส่งคัตยากลับบ้านซึ่งลูคัสก็ยินยอมให้ไปส่ง ต่อมาอีวานและแม็กซิมมาส่งลูคัสที่หน้าเกสต์เฮาส์และบอกให้ลูคัสเจอกับพวกเขาพรุ่งนี้ ลูคัสถามว่าไปเจอเพื่ออะไร แม็กซิมบอกว่าจะไปล่าหมีกัน ด้านลูคัสก็ตอบตกลง พอเข้ามาอยู่ในห้องพักหนึ่ง ลูคัสก็วิดีโอคอลหาแกบบี้และให้แกบบี้ดูห้องที่เขาพักว่ามีอะไรบ้าง ด้านแกบบี้เองเธอก็สงสัย และถามลูคัสว่าดื่มเหล้าหรือเปล่า ลูคัสเนี่ยก็บอกว่าดื่ม ซึ่งแกบบี้เมื่อรู้เธอเนี่ยก็เลยวางสายไป ต่อมาลูคัสที่อดใจไม่ไหว เขาก็ตัดสินใจออกไปหาคัตย่า เมื่อมาถึงเขาก็ถามคัตย่าว่าเกลียดเขาไหม คัตย่าเนี่ยก็รับเทียนไขมาวางไว้ แล้วยื่นหน้าเข้าหา เชื้อเชิญให้ลูคัสจูบเธอ ซึ่งลูคัสก็ไม่ปฏิเสธ และทั้งสองก็ได้นอนนับแกะกันทั้งคืน ในวันรุ่งขึ้น ลูคัสถูกอีวานกับพวกพาเข้าป่าเพื่อล่าหมี พวกของอีวานมากัน 3 คน มีอีวาน แม็กซิม และก็วลาดิเมียร์น้องคนเล็กของพวกเขา พอมาถึงจุดหนึ่งพวกเขาก็มอบปืนให้ลูคัสเป็นปืนยาว แล้วสักพักเยเฟมกับเพื่อนที่อัดเขาวันก่อนก็โผล่เข้ามา กลุ่มของอีวานก็หัวเราะชอบใจ จากนั้นทั้งหมดก็เริ่มเดินป่าล่าหมี แต่พอมาถึงจุดหนึ่ง เยเฟมก็บอกให้อีวานกับพวกหยุด และบอกว่าที่ตรงนี้ดีที่สุดที่ต้องจัดการกับลูคัสทำให้ลูคัสหันหน้ามามองอีวานกับแม็กซิมด้วยสีหน้าที่ว่าจะเอายังไงกันแน่ แล้วในตอนนั้นเยเฟมก็หัวเราะชอบใจ ทันใดนั้นหมาล่าสัตว์ก็ออกอาการเห่าเมื่อเห็นสิ่งที่พวกมันล่า อีวานเนี่ยก็ปล่อยให้หมาวิ่งไป แล้วทั้ง3คนก็รีบตามพวกไป ด้านลูคัสก็ใส่กระสุนปืนแล้วตามพวกนั้นไป ซึ่งหมาล่าสัตว์ทั้ง3วิ่งนำหน้าอย่างเกรี้ยวกราดทุกคนเตรียมปืนพร้อมยิง จนมาเจอกับหมากำลังสู้กับสัตว์ป่า ซึ่งทุกคนก็ลุมยิงทันที พอสิ้นเสียงปืนปรากฏว่ากระสุนนั้นก็ถูกหมาตัวเองนอนบาดเจ็บอยู่ หลายคนต่างมองหน้ากันว่าเอายังไงดีวะด้านอีวานก็ตัดสินใจจะยิงหมาให้ตายเพื่อไม่ให้มันทรมาน ในตอนนั้นก็เกิดเสียงปืนดังขึ้น และกระสุนก็ถูกหมาตายสนิท และผู้ที่ยิงคือลูคัส และเกมล่าหมีก็จบลง จากนั้นลูคัสก็กลับมายังที่เกสต์เฮาส์เขาโทรติดต่อสนามบินจนรู้แน่ชัดว่าพรุ่งนี้ 11 โมงเช้าเขาจะได้บินกลับไปที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วทำลายมือถือทิ้ง ต่อมาลูคัสก็นั่งรถมาหาคัตย่า พอลูคัสมาถึงคัตย่าไหนก็ออกมาต้อนรับ ทั้งสองไม่พูดกันเลยสักคำและใส่เดี่ยวกันอีกแล้วต่อมาลูคัสก็เห็นรูปครอบครัวที่ติดอยู่ที่ตู้เย็น คัตย่าเลยแนะนำให้ลูคัสรู้ว่าใครเป็นใครบ้าง เมื่อแม่กับพ่อของเธอจากไป เธอเนี่ยก็ต้องมาเป็นเจ้าของร้าน ต่อจากนั้นลูคัสกับคัตย่าก็มานอนแช่ในอ่างน้ำด้วยกัน และพูดคุยกันตามภาษา จากนั้นคัตย่าก็ออกมาส่งลูคัสที่หน้าบ้าน ลูคัสล่ำลาคัตย่าก่อนเขาจะขึ้นรถออกไป ตัดภาพมาที่โรงแรมเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ลูคัสสอบถามพนักงานหน้า front เรื่องของพี่โยธาซึ่งเขาได้รับคำตอบว่าก็ยังไม่เห็นมา แต่ว่าบอริสโทรมาวันละ 3-4 ครั้ง ลูคัสก็รีบเข้ามาในห้องพักและค้นหาเพชรสีฟ้าอย่างจริงจังเพราะไม่ต้องการให้บอริสผิดหวัง จนเขาเจอปืนของพี่โยธาแล้วลูคัสก็เหลือบไปเห็นเทียนไข มันเหมือนกับเทียนไขที่เกสต์เฮาส์ที่เขาเอาให้คัตย่าไปเลยหยิบมาทุบดูปรากฏว่าข้างในมีเพชรซ่อนอยู่และเทียนไขที่ให้คัตย่าไปก็อาจจะมีเพชรซ่อนอยู่เช่นกันลูคัสจึงโทรหาคัตย่าให้เธอมาเจอเขาพร้อมเทียนไขแล้วจะบอกรายละเอียดทีหลังคัตย่าเนี่ยก็ถามกลับว่าไม่ได้อำเธอใช่ไหมลูคัสตอบว่าเป็นเรื่องจริงจากนั้นลูคัสก็ตรวจสอบเพชรจากเครื่องตรวจว่าเป็นของจริงหรือไม่และปรากฏว่าก็เป็นเพชรจริงนะครับซึ่งในตอนนั้นบอริสก็โทรเข้ามาลูคัสขอเวลาเพิ่มแต่เขามีเพชรตัวอย่างให้ดูแล้วลูคัสบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้2 ทุ่มแต่บอริสขอเป็น4 ทุ่มแล้วบอกสถานที่ให้ลูคัสรู้ซึ่งลูคัสก็รีบจดไว้ก่อนวางสายแล้วเตรียมปืนใส่ลูกกระสุนในตอนนั้นก็มีสายเข้ามาอีกเป็นสายจากวินเซนต์นัดให้ลูคัสไปเจอกับเขาที่สะพานสิงโตในตอน9 โมงเช้าในวันรุ่งขึ้นลูคัสมายืนรออยู่กลางสะพานสิงโตไม่นานวินเซนต์ก็นั่งรถมาทั้งสองพูดคุยกันกลางสะพานลูคัสอยากรู้ว่านัดพบเขาเรื่องอะไรด้านวินเซนต์พูดเป็นภาษารัสเซียเพื่อนของเขาที่ FSB หรือหน่วยความมั่นคงกลางของรัสเซียสนใจในข้อตกลงของลูคัสแต่ลูคัสแย้งว่าพวกนั้นแค่ขู่วินเซนต์บอกว่าไม่ใช่แค่ขู่แต่เป็นเรื่องจริงและบอกให้ลูคัสกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ก่อนจะสายเกินไปแล้ววินเซนต์ก็เดินกลับไปที่รถแล้วเขาก็ขึ้นรถออกไปต่อมาลูคัสมาที่สนามบินเพื่อรอรับคัตย่าในตอนที่รอก็โทรหาอังเดและถามว่าพิโยธาเอาเพชรของเขาไปเพราะต้องการหลอกเขาใช่ไหมพอลูคัสเห็นคัตย่าเดินมาก็รีบวางสายเพื่อต้อนรับคัตย่าที่เดินเข้ามาหาทั้งสองต่างดีใจที่ได้เจอกันอีกและทั้งสองก็แสดงความรักความคิดถึงต่อกันในรถตัดภาพมาในห้องพักของโรงแรมลูคัสทุบเทียนไขที่คัตย่าเอามาให้แล้วเขาก็เจอกับเพชรซ่อนอยู่พอตรวจสอบมันเนี่ยกลายเป็นเพชรปลอมลูคัสบอกคัตย่าถ้าดูด้วยแว่นขยายก็ไม่รู้ว่าเป็นเพชรปลอมเพราะมันเหมือนเพชรจริงมากแล้วก็เอาเพชรจริงมาเปรียบเทียบซึ่งเขาจะต้องหาให้ได้12 เม็ดแต่ตอนนี้ได้แค่เม็ดเดียวสักพักคัตย่าก็อยากให้ลูคัสนอนกับเธอเหมือนครั้งก่อนด้านลูคัสเองก็เลยจัดให้ตามคำขออีกดอกหนึ่งอย่างเต็มเหนียวต่อมาเมื่อเสร็จกิจกรรมแล้วลูคัสกำลังจะออกไปและสัญญาว่าอีก2 ชั่วโมงเขาจะกลับมาพอลูคัสออกไปแล้วคัตย่าเนี่ยก็เหลือบไปเห็นโน้ตที่ลูคัสเขียนไว้ซึ่งมันเป็นสถานที่นัดหมายที่เจอกับบอริสและภาพก็ตัดมายังสถานที่นัดหมายลูคัสมาเจอบอริสตามเวลาซึ่งบอริสก็กำลังดื่มกินกับผู้หญิงหลายคนรวมทั้งพาเวลและบอดี้การ์ดด้วยบอริสขอดูเพชรลูคัสก็ส่งเพชรให้บอริสแต่โดยดีบอริสจึงทำการตรวจสอบเพชรโดยให้ผู้เชี่ยวชาญของเขาตรวจสอบด้านผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจสอบแล้วบอกว่าเป็นเพชรแท้ซึ่งบอริสก็บอกลูคัสว่าเพชรที่เหลือควรจะเป็นเพชรแท้ที่สวยงามเหมือนกันนะแต่แล้วจู่ๆคนของบอริสก็พาคัตย่าเข้ามาด้านลูคัสเองก็คิดไม่ถึงว่าคัตย่าจะมาเมื่อบอริสถามว่าเป็นเพื่อนของลูคัสใช่ไหมลูคัสเนี่ยก็บอกว่าใช่บอริสก็ชวนลูคัสกับคัตย่าพีแป้งด้านบอริสเมื่อเห็นคัตย่าก็เกิดความรู้สึกพอใจในหน้าตาของคัตย่ามากแล้วถามลูคัสว่าอยากเป็นน้องชายของเขาไหม ซึ่งต่างฝ่ายต้องให้ผู้หญิงของตนเองเป่าปี่ให้ผู้ชายฝั่งตรงข้ามจนเสร็จกิจแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพี่น้องกันด้านลูคัสก็บ่ายเบี่ยงและไม่เห็นด้วยเพราะในอเมริกาไม่นิยมทำแบบนี้บอริสก็แย้งว่าผู้หญิงของเขาไม่ดีหรือไงลูคัสจำเป็นต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่ดีเลิศด้านบอริสก็เห็นลูคัสอ้ำอึ้งจึงพูดภาษารัสเซียถามคัตย่าว่าชื่ออะไรด้านคัตย่าเธอเนี่ยก็เลี่ยงบอกชื่อของเธอโดยบอกว่าเธอนั้นชื่อว่าเลนาบอริสให้เลนาบอกลูคัสว่าที่เขาพูดกับลูคัสเรื่องของการมาเป็นพี่น้องมันเป็นธรรมเนียมของชาวรัสเซียเมื่อลูคัสหมดทางเลือกเขาก็ต้องยอมให้คัตยาทำให้บอริสและผู้หญิงของบอริสทำให้ลูคัสซึ่งคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก็พากันออกจากห้องไปต่อจากนั้นลูคัสกับคัตยาก็ออกมาข้างนอกเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วคัตยาเดินหนีอย่างรวดเร็วซึ่งลูคัสก็ต้องรีบเดินตามพอคัตยาไม่พอใจมากที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้และต้องทำต่อหน้าลูคัสด้วยเธอร้องไห้โวยวายซึ่งลูคัสก็ต้องปลอบคัตยาด้วยการโอบกอดและบอกว่าถ้าไม่ทำตามที่บอริสต้องการปัญหาต่างๆก็จะตามมามากมายต่อมาลูคัสกับคัตยาก็กลับมาที่โรงแรมลูคัสนั้นก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างมีคนคล้ายสายลับอยู่ในโรงแรมเมื่อถามพนักงานหน้าฟอนว่ามีข้อความถึงเขาไหมพนักงานเนี่ยก็แกล้งถามเลขห้องทั้งที่รู้ดีว่าลูคัสอยู่ห้องไหนแล้วก็ซิบบอกว่ามีคนมารอพบอยู่ในห้องทำให้ลูคัสเข้าใจทันทีว่าต้องเป็นสายลับของ FSB ตามที่วินเซนต์บอกเขาไว้แน่และเมื่อเข้ามาในห้องเขาก็เจอกับสายลับจริงๆซึ่งเขาก็มีชื่อว่าโพโลซินที่นั่งรออยู่พร้อมคนของโพโลซินอีก2คนและคนของโพโลซินก็พาคัตยามาอยู่อีกห้องหนึ่งจากนั้นโพโลซินก็พูดกับลูคัสโดยบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้เขาได้ตัวแซมโซนอฟมาซึ่งตอนนี้ถูกกักขังอยู่ในตัวของแซมโซนอฟมีเพชรสีฟ้าแต่มันไม่มีค่าอะไรซึ่งหมายความว่ามันคือเพชรปลอมด้านลูคัสที่ฟังก็ตีความได้ว่าแซมโซนอฟคงถูกพิโยธาหลอกให้ซื้อเพชรปลอมแน่ด้านโพโลซินที่เห็นลูคัสนั่งเงียบจึงถามว่าทำไมลูคัสไม่แปลกใจเลยลูคัสก็ตอบว่าเขาอยากให้โพโลซินพูดคุยกับสถานทูตของเขาโพโลซินจึงหันไปถามมาคอฟคนของเขาที่นั่งอยู่ว่ามีเบอร์สถานทูตอเมริกาไหมซึ่งมาคอฟก็นั่งเฉยและก็ไม่ตอบอะไรในครั้งนี้โพโลซินเข้าเรื่องอย่างจริงจังว่าเขามีเพชรสีฟ้าปลอมซึ่งเป็นของแซมโซนอฟและต้องการให้ลูคัสที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเพชรเกลี้ยกล่อมขายเพชรปลอมนี้ให้แก่บอริสลูคัสแย้งว่าถ้าเขาทำแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาโพโลซินก็บอกว่าถ้าลูคัสไม่ทำอันตรายก็จะเกิดแก่คัตยาทำให้ลูคัสยินยอมคนของโพโลซินเลยบอกคัตยาว่าเธอโชคดีแล้วที่ลูคัสยอมช่วยชีวิตเธอไว้ต่อมาโพโลซินกับมาคอฟก็พาลูคัสนั่งรถไปยังตำแหน่งใกล้บ้านของบอริสระหว่างทางโพโลซินกับมาคอฟพูดคุยกันเป็นภาษารัสเซียมาคอฟถามโพโลซินว่าบอริสจะใช้เวลานานกี่วันถึงจะรู้ว่าเป็นเพชรปลอมแล้วฆ่าลูคัสโพโลซินบอกว่ามีเวลาอย่างน้อย1อาทิตย์เมื่อพวกนั้นตามหาลูคัสไม่เจอพวกนั้นก็จะตามหาเมียของเขากับผู้หญิงที่ชื่อคัตยา ทำให้ลูคัสที่นั่งฟังอยู่ถึงกับกังวลเป็นอย่างมากพอรถแล่นมาจอดใกล้บ้านของบอริสลูคัสก็ถามโพโลซินว่าแซมโซนอฟจ่ายเงินซื้อเพชรไปเท่าไหร่โพโลซินบอกว่า40 ล้านซึ่งลูคัสก็น่าจะขายได้เก่งพอกันแล้วโพโลซินก็ให้เครื่องดักฟังติดที่ปกเสื้อของลูคัสก่อนให้เบอร์บัญชีเพื่อใช้การโอนเงินจากนั้นลูคัสก็เอาเพชรปลอมทั้งหมดของโพโลซินลงไปจากรถต่อมาลูคัสได้มาเจอกับบอริสซึ่งบอริสก็ดีใจที่ลูคัสให้เพชรสีฟ้าแก่เขาจึงรีบไปให้ผู้เชี่ยวชาญของเขาตรวจดูในตอนนั้นพาเวลที่ไม่เชื่อใจก็พูดออกมาว่ารู้ไหมจะเป็นยังไงถ้าเล่นตุกติกทำให้ลูคัสถามบอริสว่าพาเวลมีปัญหาอะไรบอริสจึงให้พาเวลหุบปากแล้วขอโทษลูคัสพอลูคัสเห็นผู้เชี่ยวชาญกำลังใช้เครื่องตรวจก็รีบบอกว่าเขาไม่มีเวลาเพราะเขาต้องไปขึ้นเครื่องบินและถามผู้เชี่ยวชาญว่าจะให้เขาช่วยตรวจไหมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องบอริสถามลูคัสว่าเพชรพวกนี้ดีใช่ไหมลูคัสก็บอกว่าดีเท่าที่บอริสเคยเห็นเพราะบอริสถือว่าลูคัสเป็นน้องชายของเขาแล้วซึ่งเชื่อใจได้จึงสั่งไม่ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจเพชรต่อแล้วบอกลูคัสเอาเบอร์บัญชีให้พาเวลซึ่งพาเวลก็อิดออดแต่สุดท้ายก็โอนเงินให้ลูคัสและภาพก็ตัดมาบนรถของโพโลซินที่กำลังแล่นอยู่โพโลซินชื่นชมลูคัสและเขาจะส่งลูคัสกลับบ้าน ภาพตัดมาที่เมืองเมียนี่คัดย่าเพิ่งลงจากเครื่องบินโดยมีอีวานมารอรับและอีวานพอใจที่คัดย่ากลับมาอย่างปลอดภัยและหนังก็ตัดมาที่สนามบินเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กลูคัสกำลังรอขึ้นเครื่องบินเพื่อกลับบ้านซึ่งเขาได้รับข้อความจากอังเดว่ารู้ที่ซ่อนตัวของพิโยธาแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งตำแหน่งให้จากนั้นลูคัสก็โทรหาวินเซนต์พอวินเซนต์รับสายลูคัสก็ขอให้ช่วยเขาในฐานะเพื่อนให้วินเซนต์ติดต่อบอริสเพื่อขอซื้อเพชรสีฟ้าในราคา65 ล้านแต่ไม่ต้องรีบโอนเงินให้ถ่วงเวลาไว้วินเซนต์เนี่ยก็ไม่พอใจที่จะซื้อเพชรในราคา65 ล้านลูคัสย้ำว่าไม่ได้ให้ซื้อแต่ให้ถ่วงเวลาไว้แค่1วันจากนั้นก็ไม่ต้องรับสายและลูคัสจะจ่ายเงินให้100,000พอรู้แบบนี้วินเซนต์ซึ่งไม่ชอบบอริสอยู่แล้วก็บอกลูคัสว่าเขาจะถ่วงเวลาให้ฟรีลูคัสกล่าวขอบคุณและก็วางสายไปซึ่งการที่เขาขอให้วินเซนต์ทำก็เพื่อต้องการถ่วงเวลากว่าที่บอริสจะรู้ว่าเพชรที่ซื้อไปเป็นเพชรปลอมก็นานขึ้นขณะที่ลูคัสนั่งรอขึ้นเครื่องบินลูคัสโทรหาแกบบี้แต่แกบบี้ก็ไม่รับสายทำให้ลูคัสเปลี่ยนใจยกเลิกการเดินทางกลับบ้านแต่เดินทางมาที่เมืองเมียนี่พอถ้าเขาเจอพิโยธาและเขาได้เพชรจริงจากพิโยธาคืนมาเขาก็จะเอาไปให้บอริสความเดือดร้อนทุกอย่างก็จบลงเขาจึงมาหาอีวานอยากให้อีวานช่วยเขาทั้งที่เขาไม่มีสิทธิ์อีวานบอกว่าก่อนหน้านั้นพวกเขาล้อเล่นกับลูคัสแต่ครั้งนี้ไม่ล้อเล่นแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคัดย่าอีกพวกเขาต้องจัดการลูคัสแน่แล้วอีวานก็ถามกลับว่าจะให้ช่วยอะไรขณะเดียวกันคัดย่าเนี่ยก็มองมาทางหน้าต่างแล้วก็เห็นลูคัสพูดคุยกับอีวานคัดย่าจึงออกมายืนรอจนลูคัสเดินมาถึงลูคัสถามว่าเกลียดเขาแล้วหรือยังคัดย่าส่ายหน้าและก็โผล่เข้ากอดเธอแสดงความรักที่ยังมีต่อลูคัสอย่างเต็มเปี่ยมก่อนที่ทั้งสองจะเข้ามาในบ้านแล้วเซ็ตหยอกกันอย่างสุขสม เวลาต่อมาลูคัสนั้นก็ให้อีวานแม็กซิมและวลาดิเมียร์พาเขาไปยังที่ซ่อนตัวของพี่โยธาโดยมีคัตย่ามาร่วมด้วยเมื่อมาถึงที่ซ่อนตัวของพี่โยธาทุกคนก็ลงจากรถยกเว้นคัตย่าซึ่งลูคัสให้รออยู่ในรถพอลูคัสเดินนำเข้าไปยังบริเวณบ้านอีวานซึ่งถือปืนยาวอยู่ก็สั่งให้แม็กซิมกับวลาดิเมียร์คอยดูแลคัตย่าก็เดินตามลูคัสเข้าไปเมื่อลูคัสกับอีวานเดินมาถึงโรงเก็บของพวกเขาก็ต้องอึ้งเมื่อเห็นศพของพี่โยธาถูกทรมานนั่งตายอยู่ด้านลูคัสก็ผิดหวังที่เขาจะได้เพชรจากพี่โยธาอันตรายจากบอริสจึงมีอยู่ลูคัสจึงขอให้อีวานกับพวกกลับไปก่อนแต่อีวานเนี่ยต้องการให้ลูคัสกลับไปด้วยและให้ลูคัสกับคัตย่าขึ้นเครื่องบินไปด้วยกันลูคัสถามอีวานว่าเคยล่าหมีแล้วหมีรอดไปได้ไหมอีวานเนี่ยก็พูดไม่ออกแต่ก็ถามว่าจะให้บอกคัตย่าว่ายังไงลูคัสให้บอกว่าจะรีบกลับไปโดยเร็วด้านอีวานจึงให้ปืนยาวกับกระสุนแก่ลูคัสไว้ป้องกันตัวส่วนลูคัสก็เดินเข้าไปภายในบ้านตัดภาพมาที่คัตยาที่รอลูคัสอยู่เธอเนี่ยก็ทนรอไม่ไหวจึงเดินเข้าไปในบ้านลูคัสตัดสินใจโกหกคัตยาโดยบอกว่าเขาคุยกับอังเดแล้วอังเดกำลังมาที่นี่คัตยาก็ถามว่ามาพร้อมเพชรหรอลูคัสตอบว่าใช่คัตยาเลยขออยู่ด้วยแต่ลูคัสก็ไม่ยอมและขอให้ไปรอที่บ้านแล้วเขาจะกลับไปทำอาหารให้กินและทั้งสองก็จูบลากันก่อนที่คัตยาจะออกไปเธอบอกว่าพรุ่งนี้เช้าเธอจะรอลูคัสพร้อมเพชรและอาหารเช้าการที่ลูคัสโกหกคัตยาก็เพราะว่าเขานั้นจะล่อให้พวกบอริสมาที่นี่เขาจึงไม่อยากให้คัตยาอยู่กับเขาซึ่งเธออาจได้รับอันตรายจากนั้นลูคัสก็เปิดมือถือให้บอริสรู้ตำแหน่งว่าเขาอยู่ที่ไหนในเช้าวันรุ่งขึ้นลูคัสจัดการเผาโรงเก็บของให้ไหม้พร้อมกับศพของพี่โยธาแล้วซุ่มตัวเพื่อรอการมาของพวกบอริสซึ่งความคิดของลูคัสก็ถูกต้องพวกบอริสได้มาถึงโดยการนำของพาเวลก็บุกเข้ามาในบริเวณบ้านพอมาถึงประตูหน้าบ้านและเปิดประตูออกก็กราดยิงทันทีแล้วคนที่กราดยิงก็บอกพาเวลว่าไม่มีใครเลยทำให้พาเวลไม่พอใจซึ่งในตอนนั้นลูคัสที่ซุ่มอยู่บนบ้านก็ยิงปืนใส่ถูกคนของพาเวลล้มตายไปหนึ่งคนพาเวลและพวกที่เหลือรีบหลบเข้าไปที่กำบังและหาทางยิงต่อสู้แต่ก็ถูกลูคัสสอยร่วงไปอีกคนหนึ่งพาเวลกับพวกก็ต่างแยกย้ายกันและลุมยิงใส่ลูคัสจนลูคัสโผล่หัวไม่ได้ทำให้ลูคัสต้องเปลี่ยนที่ซุ่มหาที่ใหม่ในการยิงต่อสู้ลูคัสคลานลงมาจากชั้นบนลงมาชั้นล่างแล้วยิงต่อสู้อีกซึ่งพาเวลกับพวกก็ตั้งตัวได้แล้วแล้วทำให้เกิดการยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือดมากขึ้นในตอนที่ลูคัสต้องใส่ลูกปืนเพราะกระสุนหมดแต่ก็ใส่ได้อย่างรวดเร็วพวกพาเวลคนหนึ่งก็โผล่เข้ามายิงแต่ดีที่มันยิงพลาดจึงถูกลูคัสยิงตายไปอีกหนึ่งคนและอีกคนก็โผล่มาแต่ยังไม่ทันจะได้ยิงก็ถูกลูคัสจัดการไปอีกหนึ่งคนจนอีกคนเปลี่ยนวิธีการบุกโดยใช้การย่องเงียบจะเข้ามาที่ประตูทางเข้าก็จะเอกับลูคัสที่โผล่ออกมาพอดีเลยถูกลูคัสจัดการไปอีกหนึ่งคนถึงตอนนี้ลูคัสออกมานอกบ้านแล้วเขายิงกระหน่ำนัดแล้วนัดเล่าอย่างดุเดือดจนพวกของพาเวลงอหัวออกมายิงเขาไม่ได้ถึงโผล่ขึ้นมาก็ยิงแบบเดาสุ่มมากกว่าและลูกปืนของลูคัสก็หมดอีกครั้ง จากนั้นลูคัสก็รีบเข้าที่กำบังเพื่อใส่กระสุนอย่างเร่งรีบ ในตอนที่ใส่กระสุนพวกของพาเวลก็ยิงปืนมาเป็นระยะ แต่ก็ถูกสิ่งของที่บังลูคัสอยู่ เมื่อลูคัสใส่กระสุนปืนเสร็จก็ลุกขึ้นบุกยิงอีกครั้ง ลูคัสจัดการได้อีกหนึ่งคน แต่ก็ถูกอีกคนยิงใส่ด้านหลัง ซึ่งไม่เข้าเป้าสำคัญ ลูคัสจึงหันกลับมายิงตอบโต้ และคนของพวกพาเวลก็เสร็จไปอีกหนึ่ง จังหวะนั้นเองลูคัสก็พลาดท่าเป็นครั้งที่2เพราะถูกพาเวลยิงอย่างจัง ครั้งนี้ลูคัสถูกยิงเข้าที่จุดสำคัญทำให้ลูคัสล้มลงนอนแน่นิ่ง ด้านพาเวลก็มองอย่างสะใจ แล้วก็เดินออกไป ทิ้งให้ลูคัสนอนตายทั้งที่ลืมตาอยู่ แล้วหนังก็จบไปนะครับก็จบไปแล้วนะครับหนังเรื่องนี้ เรียกได้ว่าถึงฉากบู๊จะไม่ได้เยอะ แต่ในเรื่องตอนต้นเนี่ยก็เข้มข้นมาก แต่ว่าในตอนท้ายพระเอกของเราก็มาตายแบบดื้อๆซะงั้น โดยหนังเรื่องนี้ก็รับคะแนนจาก IMDb ไป 4.3 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก 12% ซึ่งสุดท้ายก่อนจากกัน ผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์และ1 sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ